สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ วันนี้มันอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะพามาพบกับ Isuzu Dmax Space Cab นะเป็นตัว Highlander ยกสูงนะ ปี สองพันยี่สิบ เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะ ตัวนี้นะคะ สีเทานะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ แล้ว โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียมสองชั้นนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยวัสดุ piano black นะดำเงา ดู หน้าตาหรูหราดุดันยิ่งขึ้นนะสำหรับในส่วนของไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ รุ่นนี้ มาพร้อมกับ Daytime Running แบบ แอล อี ดี ในโคมเดียวกันเรียบร้อยเลยนะ แล้วก็สำหรับในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็เป็นไฟเลี้ยวนะ อยู่คู่กับไฟสปอตไลท์คู่หน้าเลยนะทำมาเป็นสองชั้นแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ สำหรับตัวล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบ เลย เป็นยาง Bridgestone ยางคู่ตัวเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นยางโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ วิ่งใช้งานมานะคะ น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ สังเกตจากด้านในนะ ตัวโครงสร้างด้านในตัวรถนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ หัวน็อตนี่ยังใหม่เอี่ยม นะ หัวน็อตใหม่เอี่ยมเลย โครงสร้างนะคะ ไม่มีถูกชนนะ ให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวบันไดข้างนะคะ มีติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ เพราะว่านี่เป็น Highlander ยกสูงนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ครอบด้วยสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวกันรอยนะคะ อ่า ไปชมด้านหลังกันก่อนนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดิมๆแบบนี้นะคะ แม็กไลเนอร์ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะ ตัวนี้นะ มีกล้องส่องภาพขณะถอยให้ด้วยนะ ซ่อนอยู่กับตัวของมือจับเลยเป็นโครเมียม นะ ด้านท้ายนะ ไฟเบรกนะ เป็นกรอบ แอล อี ดี แบบนี้แล้วนะ สวยๆแบบนี้เลยนะ โลโก้ต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะ กันชนนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ กันชนไม่มีริ้วรอย เดี๋ยวเราเปิดให้ชมนะคะ ในส่วนของ โครงสร้างด้านท้ายกันนิดนึงนะคะ อ่า ดูนะคะว่าโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะ หัวน็อตนะคะ สีมาร์กนะ โรงงานเนี่ยยังอยู่เลยนะคะ ไม่มีถูกชนแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆ ตัวโครงสร้างเดิมนะคะ เนี่ยสีมาร์กโรงงานต่างๆนะ จุดต่างๆเนี่ยคือยังอยู่ครบเลยนะคะ ตัวรอยพับนะเม็ดอาร์คนะคะชัดเจนนะคะ ไม่มีการโป๊สี ไม่มีการถูกชนมาแน่นอนนะคะ ฝากระโปรง ฝากระบะท้ายเดิมนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารภายในกันนะคะ สำหรับคันนี้นะเป็นตัว Open Cab นะตัว Smart Cab แล้วนะคะ อย่าเปิดตัว Cab ให้ดูกันนิดนึงนะคะ ตัว cab เปิดง่ายมากๆเลยนะ บางรุ่นนะคะอยู่ลึกนะ แต่ว่าสำหรับ Isuzu Dmax ตัวนี้นะ อยู่ตรงนี้เลยนะ เปิดง่ายมากนะคะ เปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นลงนี่ไม่ต้องกังวลนะ ขึ้นสะดวกนะ ลงสะดวก ตัวเบาะด้านหลังนะ เป็นเบาะหุ้มหนัง นะ หุ้มหนัง ตัวพิงนะคะ ตัวพนักพิงเนี่ยเป็นผ้า ตัวนี้เป็นเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ แต่ว่าตัวเบาะเนี่ย ลูกค้าเจ้าของเดิมค่ะ น่าจะไปหุ้มเป็นหนังมาเนาะ สำหรับในส่วนของเบาะหน้านะคะ เป็นเบาะผ้า นะ ตัวเบาะนะ ออกแบบให้นั่งสบายนะ เป็นเบาะผ้าสี เทาๆ สีดำ สีเทาดำนะ แล้วก็มีลวดลายตกแต่งเนาะ เดินตัดด้วยด้ายสีขาวนะ เดี๋ยวเรา พาไปชมด้านข้างประตูกันนิดนึงนะ แผงประตูด้านข้างนะคะ เป็นโทนสีดำนะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีเทาเมทัลลิกนะ ดูมีมิตินะ ประตูดูมีมิติมากขึ้นเลยนะ แล้วก็มีช่องสำหรับวางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ปุ่มฝั่งคนขับเป็นปุ่มกดออโต้นะคะ เซ็นทรัลล็อกล็อกกระจก ตัวของกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะ มีตัวปรับไฟ หน้านะคะ สูง ปรับไฟนะคะ สำหรับในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นยูริเทนนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิก แบบนี้นะคะ อ่า ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ สำหรับในส่วนของพวงมาลัยนะ ก็เป็นตัวยูริเทนแบบสามก้านนะคะ จับกระชับมือนะ สามารถปรับนะ สูงต่ำ นะคะ ดึงเข้าดึงออก ได้นะคะ ยืด ได้สูงต่ำได้นะ เป็นมัลติฟังก์ชันด้วย เดี๋ยวขออนุญาตล็อกพวงมาลัยไว้นิดนึง อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ มีจอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี นะ จอแสดงผลการขับขี่ตรงกลางนะ เป็นจอขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ มีจอมาให้เรียบร้อย นะ มีจอมาให้เรียบร้อยเลย เป็นจอระบบสัมผัสด้วยนะคะ มีช่องเก็บของนะ ด้านบนคอนโซลนะคะ จะมีช่องเก็บของ ตัวไฟ ฉุกเฉินนะคะ ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถกดได้ง่ายนะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ manual นะคะ เป็นแอร์มือปรับหมุนอยู่นะคะ ตัวนี้ มีช่องนะคะ power outlet ให้ นะ แล้วก็มีสัญลักษณ์เตือนนะ ไฟเตือนแจ้งเตือนของตัวของ เอ่อ เข็มขัดนิรภัยนะ ตัวคอนโซลหน้านะคะ พวกนี้เป็นยูรีเทนนะคะ ไม่ได้หุ้มหนังนะ เป็นยูรีเทนนะคะ เปิดขึ้นมานะ สามารถเก็บของ เก็บเอกสารได้นะ มีถึงสอง สองชั้นด้วยกันนะคะ อ่ะ สำหรับด้านบนนะคะ มีช่องนะ เก็บแว่นตาให้นะคะ ช่องสำหรับเก็บแว่นตาให้ อุปกรณ์ต่างๆใช้ได้ปกตินะ ลูกค้านะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์แมนนวลนะ เกียร์ธรรมดา นะ ขับสนุกแน่นอนนะ มีช่องนะสำหรับวางของได้นะ ตัวของคอนโซลกลางนะคะ มีช่องสำหรับวางแก้วน้ำให้ สองจุดเลย สองตำแหน่งนะคะ แล้วก็ตัวของพนักวางแขนตัวนี้นะคะ ก็เป็นยูรีเทนนะ สามารถเปิดขึ้นมานะคะ เป็นกล่องเก็บของได้นะ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนะ แต่ว่าสามารถเก็บของได้นะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวห้องเครื่องกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของโครงสร้างด้านหน้า แล้วก็ตัวห้องเครื่องนะคะ พามาดูความใหม่นะ ใหม่มากๆนะ สภาพเหมือนป้ายแดงเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะ กับราคาเพียงแค่ หกแสนสามหมื่น บาท เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร มาดูนะคะว่ามันสอดคล้องกันไหมนะ กับเลขไมล์นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร นะ ให้ดูที่ตัวโครงสร้างนะ เดิมๆนะ หัวน็อตไม่เคยขยับนะ ตัวฝากระโปรงเดิมนะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยนะ ตัวรีซีทนะต่างๆนะ รีซีทพวกนี้ค่ะ สามารถเช็คดูได้นะ ฝากระโปรงเดิมนะ รุ่นนี้โฉมนี้นะ ทำออกมาให้เหมือนกับมีเขี้ยวนิดนึงนะ มีเขี้ยว ตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบเลยนะ แก้มซ้ายแก้มขวานะ ไม่เคยถูกถอด ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะ หัวน็อตไม่เคยถูกขยับเลย นะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะ รอยตำแหน่งต่างๆเนี่ยคืออยู่ จากโรงงานนะคะ เหมือนเดิมนะ แก้มซ้ายแก้มขวาหัวน็อตต่างๆนะคะ แผ่นเพจ นะคะ ตัวหัวน็อตใหม่เอี่ยมใหม่มาก นะ น้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะ สำหรับคันนี้นะ คันหน้าเดิมๆแน่นอนนะ คันหน้าเดิมๆ ส่องไปคันด้านล่างนิดนึงนะคะ เดิมไม่มีชน นะ ไม่มีชนเลย แม้แต่รอยขีดข่วนก็ไม่มีนะคะ คันนี้นะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยกับราคา หกแสนสามหมื่น บาทนะคะ ตัวห้องเครื่องนะ เป็น Blue Power หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะ ความใหม่นะ แม้แต่หม้อพักน้ำเนี่ยยังใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ใหม่เอี่ยมมากๆนะ สี mark แต้ม mark จากโรงงานนะ สี คิว ซี mark เนี่ยอยู่ชัดเจนนะคะ ตัวของเหลวนะคะ เราถ่ายให้นะ รอย mark นะ สี mark นะ จากโรงงานนะคะ ตามจุดต่างๆเนี่ย อันนี้สังเกตได้เลยนะคะ ว่ารถใช้งานมาน้อยมากจริงๆนะคะ ความใหม่ นะ สีนะคะ ไม่มีการถูก ทำนะคะ สีเดิมนะ เนี่ย อุปกรณ์ต่างๆในห้องเครื่องนะ ดูได้เลยนะคะ ว่าใหม่มากๆนะ สภาพเดียวกับป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาทดลองขับนะ หรืออยากจะสอบถามข้อมูลนะคะ การออกรถนะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ นะคะ อั้มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิป YouTube ฝากกดติดตามช่อง YouTube อั้มรถมือสองมีนบุรีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ